ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนฮักวัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับ ปล่อยงัวลงแปลงนะครับ ใกล้สิแล้วขึ้นนะครับใกล้สิเที่ยงแล้วครับ เที่ยงนี่ครับผมก็เสียงัวขึ้นมา พักไว้นะครับ ผมให้งัวลงไปกินหญ้าอยู่ในแปลงนี่ครับ จากประมาณ2 โมงนะครับ2 โมง ถึงเที่ยงนะครับจาก2 โมงเช้าถึงเที่ยง นะครับผมก็สิบ่ได้ปล่อยลงไปอีกครับ เพราะว่า ผมอยาก ให้งัวเพิ่นได้กินอยู่ หลายมื้อครับเป็นเดือนนะครับ นี่ครับงัวอยู่เป็นเดือน ฐานที่ปล่อยก็คือ2 ไร่ครับ2 ไร่เป็นแปลงหญ้าเพียงโกลานะครับ แปลงหญ้าเพียงโกลา2 ไร่ นี่ครับ ช่วงนี้ก็งัวลงอยู่ประมาณ8 ตัวครับนะครับกับงัวน้อยนะครับ8 ตัวนะครับนี่ เป็น แปลงหญ้าเพียงโกลาที่ผมเตรียมไว้นะครับหลัง จากที่เฮาได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับเพราะว่า ช่วงนี้กำลังอัดฟางครับ ให้พี่น้องเขามาอัดฟางไว้อยู่นะครับก็เลยเอางัวลงแปลง ปล่อยก่อนครับนี่ อันที่ปล่อย นี่ครับคือ นี่ก็เป็นบาดาลโซลาร์เซลล์ครับน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ แดดออกแล้วครับนี่ ผมก็เอาลงมาพักไว้สระนะครับเอาไปพักไว้สระ นี่เป็นบาดาล โซลาร์เซลล์ครับขึ้นมาครับอันนี้คือ3 แผงนะครับน้ำ3 แผง นะครับผมก็เอามาพักไว้สระนี่ครับ อันทีเลยครับนี่แหละครับเอาน้ำมาพักไว้สระ เอาน้ำผมก็จะสูบน้ำสระนี่แหละครับใส่หญ้าครับสูบน้ำสระใส่หญ้านะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำฝนนะครับน้ำฝนที่ตกลงมาผมได้เก็บ ไว้นะครับผมก็เลยเอาบาดาล โซลาร์เซลล์เฮาขึ้นมาเติมไว้ครับ เติมไว้นะครับช่วงนี้ผมกำลังสูบอยู่ครับ ครับช่วงนี้สูบนะครับ เครื่องอยู่ด้านล่างครับเครื่องอยู่ด้านล่างสูบน้ำใส่ แปลงหญ้าเพียงโกลาไว้ให้งัวได้กินในช่วงปีใหม่ครับ ปีใหม่เพราะว่าเขาต้องมีหญ้าเขียวให้งัวได้กินช่วงปีใหม่หรือว่าปีหน้าแหละครับ เดือนมกรากุมภาก็ต้องมีหญ้าให้งัวได้กินนะครับ สำหรับแปลงนี้ครับผมก็จะได้เอางัวขึ้นขังไว้อยู่ประมาณ เกือบ2 เดือนครับเอางัวขึ้นขังไว้อยู่ประมาณเกือบ2 เดือนนะครับผมก็สิได้ทำความสะอาดคือตัดหญ้าน้ำครับ ตัดหญ้าไวยราชครับต้นดอกแหล่มันหลายครับหลังจากว่ากินหญ้าหมดแล้วครับ ต้องตัดทำความสะอาดนะครับแล้วก็เอาน้ำเข้านะครับ หลังจากนั้นก็เอาปุ๋ยใส่ปุ๋ยจ้ะครับ ใส่ปุ๋ยน้ำนะครับรอให้เพิ่นขึ้นจักน้อยนะครับให้เพิ่นได้เขียว แล้วก็เก็บไว้ว่ากินช่วงเดือนมีนาเมษาครับ นี่คือข้อดีที่ เลี้ยงวัวสายต้นน้ำครับเลี้ยงวัวสายต้นน้ำสิ่งที่ขาดบ่ได้คือแปลงหญ้าครับนี่ สิเลี้ยงน้อยเลี้ยงหลายก็ตามนะครับขอให้มีแปลงหญ้าไว้นะครับ สำหรับพี่น้องเฮาผู้มักเลี้ยงวัวครับเลี้ยงด้วยใจรักครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือแปลงหญ้าเนี่ยครับบ่ว่าแปลงหญ้าว่าน้ำเนี่ยครับ ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับตามภาษาคน หักงัวหัวใจเกษตรครับ นะครับ ขาดไปเลยครับคือแปลงหญ้านะครับช่วงนี้แหละครับช่วงเก็บเกี่ยวเขาแล้วครับ ก็บ่ค่อยมีหญ้าหรอกครับเพราะว่าหญ้าก็อยู่คันแท่หน้าแหละครับคันแท่หน้าที่เขาทำหน้ากับบ่ไหลครับ กินอยู่เดือนธันวาก็หมดแล้วครับหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมหญ้าไว้นะครับกว่าฝนจะตกลงมาเดือน3เดือน4นะครับเดือน3เดือน4ตกห้ำไข่มดแดงหมดแล้วครับ ค่อยสิมีหญ้าโป่งขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ ต้องมีแปลงหญ้าไว้นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่ก็อย่าได้มีบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ